อืมแบแม่แมวะอืมเจ้มันหรอกมันมันเหรอแม,แม,อมแ่มันหรอมันุดสบายดีเนาะพวอแม่พี่เนองเบิดสุขุสุขคนเนาะวันนี้ก็มาเบิ่งแม่แล้วคุดมันนะมมนีเนาะ่มีหัวเนก็ติกแลคุดมันเยนี่ยนะพี่น้องเนาะ

เ,เ,เดืา้างู่ขเป็นมันเป็นอันนี้จาสท้มด่าวาไปดึงเอานะมองนี่เดือน้อยหนึ่งนะมองนี่ปลูกน้อยหนึง่งปลูกข้างฝุนได้แน่ bên phía hôm ăn làm ăn bên nó cút đầy xong rồi tên là hả mới đang gặp được no nó tên của tên bàn này chai cái chai đi bây này chai cửa bồ hẳn mức nà ta bớt hẳn xăm xăm nhạc này nó ai sẽ ra ก็คนมันซะดุอี Nó เนาะพี่น้องนี่เอามันเนาะ1 2 3

Anh à, thầy bình hết bỏ chạy bỏ chạy đi và chỉ hết cố lại á chạy bóng chạy bóng chạy bóng hết cố chạy bóng หลังจากที่ฮ่าลกมาเดี๋ยวฮ้ากับฮาปั่นเนาะคนงานปั่นเนาะตัวนี้ปั่นมังเต่านะตัวนี้เนาะตัวนี้ปั่นดอกได้คนคุมงานเนาะ พี่น้องอืมซาลาครับกำมศาสาอะไรวะนี่โมเป็นฟานันเป็นยังจำฮะมห่าเป็นไรเนาะยังมวนปั๊บกับโมเป็น bị dáng cá ông yên mang thêm nghe nè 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 này nè ừ nè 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 nè

ผ่านไปเป็นเกิงชั่วโมงนะคนะ้วก็ได้แดรลอยแล้วเนาะผ่าผ่านบ่มีน้องก็ได้ไรตากน้าเนี่ยก็ได้ไปสื่อผ่าในซองพื้น พาไปซื้อพามาอื่นเนาะแม้ก็คำั่งแม่นต่ก็ได้ฟานไาได้เลยเป็นทัองตอนเสาร์น่าเป็นโดยแตนคันหนึ่งใน,งนงสองพืน้น นั่นอนไรบขาบอ่ะแพร่วาบรยูน่แพร่าไปเขาเหียนกับสาวสรุตาห่วนี้กับมากแตดงัวนี่มาทนแต่ดง่ัวเนาะ ว่าหน่อยว่าย้งมันมุนมุนเบิดม,มันเป็นน้ำเครืองวะกดนาขีดิตมาหนักอีก ก็มบงกินนั่งกันนล้วกันมึนกินน่เฮ็มันยังสัเส็กสักเกสกเ็จนะมาแต่ไม่เมื่อยเนาะป่าต้องมมกินไปบ้านเฮประมาณขิดหนึ่งเนาะจยงงจีเอ์นี้ Mình có một cái mối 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 Nó mối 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 ลูกกั้คนอย่างเดียมือไม้มากในจังป่ดินมันแข็งกาทำปุยานงูอันี้าลกทิมๆๆไปือยังเห็นอิโลกข้าง้าเสื้อหรือันบบเขาแบบเบื่อถ้ากัปานไปแล้วากับัก่อนนะถอนไปด้วยอย่างอี้ก็ไหนประมาณจมุมงสามทีม่งในปุนี่ทีมุ่งในนี้ เาเชือในกอล์ฟมัน,นไม,ม่น่าคิดกอล์ฟสามคอืมอัดแได้คิดนี้เหรอทิ่จบตัวยงชันม,มีนพินะ้องเนาะบอกันคิดหนาเด้ออะลูกมันโต